ใครตามหา SUV คุณภาพ เป็นที่รู้จักในระดับโลก Subaru XV 2.0 ขับ 4 CVT auto ปี 2013 คันนี้รถบ้านแท้ๆครับ ราคาเปิดมาที่ 269,000 บาทไม่มีนะครับผมในตลาดครับ คันนี้ราคาเหมือนที่บอกครับ แต่สภาพนางฟ้าสุดๆ เลขไมล์เยอะหน่อยเพื่อนๆ เอาคุณรับได้ครับ เลขไมล์200,000 กว่ากิโล แต่เหมือนที่บอกครับว่าราคาสอดคล้องกับเลขไมล์เป็นไมล์แท้เป็นมือเดียว แต่ทุกๆท่าน FC จะได้รถที่สมรรถนะดีมากๆครับ ทุกอย่างครบองค์ประกอบ ใครมองหารถสมรรถนะดี ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ คล่องตัว สามารถที่จะใช้ทั้งเป็นรถเก๋งก็ได้ SUV ก็ได้นะฮะ ระบบ Entertainment ครบสมบูรณ์แบบ คันนี้จอดอยู่กาญจนาภิเษกเพื่อนๆนะครับ ปรับราคามาจาก 300,000 ต้นๆนะครับ วันนี้จัดไปเลยเอาแบบรีบด่วนๆเลยปลายปีแล้วนะครับ ลดราคาตกกันเยอะ แต่วันนี้ซูบูรุจากราคาล้านต้นๆ วันนี้คุณจับต้องในราคา 269,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ใครสนใจคันนี้โทรมาเลยครับ 0885845375 ครับ สวยจัดครับ
It's my life. I got dirty, dirty.